ครับก็รู้สึกดีมากแล้วก็ดีใจที่ได้ขึ้นมาบนเวทีนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ได้มาเจอทุกๆคนเลย
ค่ะ
แล้วก็หวังว่านะครับ จบจากงานนี้ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะได้มาอีกนะครับ
อุ้ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้มีแล้ว
พรุ่งนี้ไม่มีแล้ว อ้าวเหรอ
วันนี้วันสุดท้าย
ครั้งต่อไปครั้งต่อไปนะครับ
เดี๋ยวอย่างนี้ถามพ่อพ่อแม่แม่ดีกว่า น้องเพชรคทาวุฒิตัวจริงหล่อไหมคะ โอ้
ขอบคุณครับ
ยชื่นใจชื่นใจล่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
สู้พี่ใหญ่ไม่ได้เลยครับ
โอ้
เดี๋ยวนะ ใหญ่เหรอคะพี่
ฮะ
ไม่
ไม่ไม่ใหญ่ครับแต่แต่นานครับ
หมายถึง
หมายถึงว่าห้องน้ำที่บ้านนานนาน
อยู่มานาน อยู่มานานมากประสบการณ์
เออเอาเอาเปาวลีกัน
อ่าครับ
ค่ะ
สวยจังเลยวันนี้
โอ้ขอบคุณมากเลย เอาใจไทยรัฐค่ะ
ลูกลูกสาวน่ารักเลย
เขียวเลย
อุ้ยขอบคุณมากๆเลย
แสงดี
เอาจริงๆนะวันนี้ไม่ว่าน้องเปาจะใส่ชุดสีอะไรมาไทยรัฐก็รักน้องเปาเสมอ
ขอบคุณค่ะ นี่อยากบอกว่าวันนี้นี่ซื้อเอ่อซื้อไปทั้งแถบแล้วนะเหลือตรงกลางหนูยังไม่ได้ซื้อ
นะ
นี่
เดี๋ยวจะลงไปซื้อด้วย
ถูกปะ
ค่ะ
ของกินของกินเยอะมาก
เยอะมากหนูชอบ
ที่เดินไปตรงนู้นอ่ะ
จ้ะ
ค่ะ
มีมีมี
สละนัว
มีเอ่อตาไข่ด้วย
ปลาไข่
ใช่
ตาไข่
ไอ้ไอ้ไข่ไอ้ไข่
อ่าตาไข่ใช่ตาไข่
ค่ะ
เห็นบอกว่าวันนี้มีพระมีเขาเรียก
ของ
ใช่
ว่าฝั่งโน้นมีพระพิฆเนศนะครับฝั่งนี้
ศักดิ์สิทธิ์ด้วย นะคะพระ
ค่ะ
มี
พิฆเนศ
ท้าวเวสโอ้
แมน
อันนี้คือองค์จริงมั้ย
องค์จริงค่ะ
เหรอ
เชิญมาเลยค่ะ
จ้า
อ๋อสาธุ
ปาติโท
ครบเลยนะคะที่
ครบเลย
ถูกต้อง
นี่ มาชิมแล้วก็มามูกันด้วย
แล้วก็มาดูโชว์ด้วย
มาดูโชว์โอนี่ฟินมากๆ
ปกติ ปกติส่วนใหญ่เวลาขอพรกันขออะไรเป็นพิเศษคะน้องเปาขออะไรลูก
เออเรื่องงานเรื่องเงินค่ะ
ถ้าขอให้แบบว่าสามีรักสามีหลงไม่ต้องแล้วเนาะ
อ่าเงินมาก่อน
เออ
เดี๋ยวสามีหลงเองแน่
อันนี้สามีสามีเขาหลงสามีเขาหลงอยู่แล้ว
พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธมาไหมวันนี้ พี่เอิร์ธมาไหมจ๊ะวันนี้
วันนี้ดูแลลูกอยู่ค่ะ
อ่า
ใช่
สามีสามีที่ดี
พี่ นี่พี่ไผ่ล่ะพี่ขออะไรบ้างเห็นว่าไปขอทุกมุมมาแล้ว
ครับ จริงๆฮะ
อะไรนะ
ขอกาแฟโอ้
โอ้ย
อันดับแรกผมเชื่อว่าคนหลายคนขอให้ตัวเองมีความโชคดี
ค่ะ
จริงไหมแต่ผมว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าสุขภาพคุณไม่แข็งแรงถึงคุณจะมีเงินก็ตาม
ค่ะ
คุณไม่มีความสุขแน่ๆใช่ไหม
นี่
เอาเป็นว่ามาที่นี่ผมขออนุญาตครับไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสเนาะนะครับพระพิฆเนศนะครับ
ไอ้ไข่
พระพุทธรูปพระพุทธเจ้าและรวมไปถึงตาไข่เนาะ
พ่อปู่แม่ย่าศรีปทุมมาด้วย
นะครับขอบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้ทุกคนมีความสุขนะครับพบเจอแต่สิ่งที่ดีไม่มีความทุกข์นิพพานปัจจโยโหตุทุกท่านเลยนะครับ
ค่ะ นี่ค่ะทีมงานมีเสียงระฆังสักเก้งไหมคะเราจะได้ทำวัดเย็นไปพร้อมกันเลย
เอาจริงนะมีครูบาอาจารย์ให้ผมอธิษฐานแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
มัน cover ไปทุกอย่างเลย
นี่
ใช่พบเจอเจอแต่สิ่งที่ดีๆไม่มีความทุกข์
ค่ะ จ้ะ
และยังมีการที่แบบนิพพานปัจจโยโหตุหมายถึงว่าขอให้ถึง
ค่ะ
สมาธิอะไรเงี้ยใช่
นี่ลดลดเอาจริงๆวันนี้หลากหลายรุ่นนะต้องขอบคุณทางแกรมมี่นะส่งมาตั้งแต่รุ่นเล็กใหม่ๆสดๆเออ
อ่า ครับ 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 อันนั้นแหละรุ่นใหญ่ครับอันนี้รุ่นเล็ก
ว้าวเจ้ากับผ้าเอียวของทั้งนั้น
คิดอะไร คิดอย่างนี้
ยิ้มอย่างเดียวเลยค่ะ แต่ว่าก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
เออ ค่ะ
ทั้งสามท่านมากขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ ยินดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอเสียง ตบมือดังๆให้กับพี่ไผ่น้องเปาและน้องเพชรค่ะเสียงค่ะ
ขอบคุณครับ